ใบ
เออนะไม่เคยไงไม่เคยต้องมาอยู่นะโมเมนต์แบบนี้
รู้สึกแปลกๆอืม
เออ ปัญหาต่างๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาใหม่นะคะก็เป็นปัญหาเดิมๆนี่แหละแต่ว่าวันนี้ก็จะแก้ปัญหาให้ได้นะ
ค่ะ อืมนะเห็นบอกสะสมมา ยี่สิบ ปีคิดไว้ละหนึ่งปีต้องทำอะไรบ้างนะคะก็ดูแล้วก็พิสูจน์ผลงานกันไปนะคะโดยการนำของนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ก็ถือฤกษ์ในการเข้าทำเนียบรัฐบาลในการทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะ
อืม
เก้าโมงเก้านาทีค่ะแล้วก็ตามด้วยคณะรัฐมนตรีท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบิ๊กต๊อกบิ๊กป๊อกบิ๊กอูบิ๊ก
บิ๊กโดง
เออหลายบิ๊กนะคะใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะแต่ละคนนะคะอ่ะมาดูกันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ถือฤกษ์ในเวลา เก้าโมงเก้านาทีนะคะที่เดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งก็ยังคงใช้รถประจำตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกอยู่นะคะซึ่งเป็นรถเบนซ์สีดำป้ายทะเบียนสศลททหารหนึ่งสองห้าหนึ่งอ่ะอันนี้เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้เพราะว่านายกคนเก่าไงนายกคนเก่านั่งอะไรก็หวยออก
อะไรนะคะ เอออันนี้เลขอะไรนะคะ
ก็เลย ให้รายละเอียดด้วยเลยสศลททหารหนึ่งสองห้าหนึ่งนะคะ โดยพร้อมกับรถติดตามจำนวนเก้าคันค่ะทั้งนี้ทางด้านของพลเอกประยุทธ์นะคะได้แต่งกายด้วยสูทสีเทาและลงจากรถด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มก่อนที่จะมีการทักทายกับพลเอกวิลาศอรุณศรีนะคะซึ่งเป็นว่าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนางเรนูตังคะจิวางกูลค่ะซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและข้าราชการประจำที่ทำเนียบที่มาให้การต้อนรับนะคะซึ่งการต้อนรับครั้งนี้ก็มายืนกันที่หน้าตึกสันติไมตรีค่ะก่อนที่พลเอกประยุทธ์นะคะจะเดินทางเข้าไปที่ห้องทำงานโดยไม่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าสัมภาษณ์แต่อย่างใดนี่แหละค่ะแล้วก็เก็บภาพได้แบบนี้ที่ได้เห็นนายกสวมสูทเทานะคะแต่รอยยิ้มอาจจะไม่เห็นกันเพราะว่าเป็นมุมไกลนะคะทั้งนี้พลเอกสกลชื่นตระกูลซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกนะคะได้เดินทางมายังตึกสันติไมตรีในเวลาไล่เลี่ยกันก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปยังสโมสรวิภาวดีในเวลาเที่ยงอย่างที่คุณกุลธิดาได้บอกไปนะคะว่าได้มีการพูดคุยกันได้มีการประชุมวปอแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกแปลกจริงๆเป็นการทำงานวันแรกที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นวันแรกที่ออกงานในฐานะนายกรัฐมนตรีวันนี้มาครบทั้งสามตำแหน่งก็คือนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสชและผู้บัญชาการทหารบกรู้สึกแปลกๆเช่นกันตอนแรกก็เป็นผบทบผบทบนะคะวันนี้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปัญหาที่เผชิญหน้าอยู่ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆทั้งสิ้นต้องหยุดปัญหาทั้งหมดให้ได้เหมือนหยุดเลือดที่กำลังไหลหยุดต้นไม้ที่ไม่เจริญเติบโตต้องใส่ปุ๋ยให้งอกงามปรับประชาธิปไตยในประเทศให้เหมาะสมกับคนไทยและให้รับกับสากลอ่ะอันนี้ดีนะคะให้รับกับสากลด้วยสิ่งที่นักศึกษาก็คือวปอนี่แหละค่ะได้กล่าวถึงยุทธศาสตร์ของชาติยุทธศาสตร์ทหารถือเป็นคำแนะนำที่ดียิ่งในแนวทางการปฏิบัติที่คสช.และก็รัฐบาลในเรื่องการปฏิรูปด้านต่างๆที่มีอยู่แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวกับ นักศึกษาวิทยาลัยปปอนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็นายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เป็นประธานในการประชุมนโยบายให้แก่ผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยในโอกาสเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการโดยมีนายวิบูลย์สงวนพงศ์นะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงนี่แหละค่ะให้การต้อนรับพร้อมกับบรรยายสรุปข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการแล้วก็ผลการดำเนินการที่ผ่านมานะคะโดยพลเอกอนุพงศ์ได้พูดนะคะบอกว่าการเข้ารับตำแหน่งในกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติแก่ตนและก็วงตระกูลเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการทำงานจะส่งผลต่อทุกสุขของพี่น้องประชาชนโดยตรงการทำงานนั้นจะต้องทำงานร่วมกันกับข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นด่านการปกครองท้องถิ่นท้องที่นะคะการรักษาความสงบเรียบร้อยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่ดินรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะคะเกิดผลโดยตรงต่อราษฎรซึ่งความคาดหวังของประชาชนก็คือความโปร่งใส ซื่อตรงต่อการปฏิบัติหน้าที่เรื่องที่รองลงมาก็คือการปฏิบัติตามแผนต่างๆเพื่อที่จะ สร้างความสุขให้กับประชาชนและหน้าที่หลักของกระทรวงก็คือทำได้เป็นอย่างดีนะคะ
อย่างที่คุณอรุณชัยบอกนะคะ
อันนี้ก็คือ ค่ะ
เวลาเที่ยงก็ได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะคะโดยท่านนายกประยุทธ์เนี่ยแหละค่ะก็เวลา สิบสองนาฬิกานะคะพลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการเดินทางค่ะไปถึงอย่างสโมสรทหารบกวิภาวดีนะคะเพื่อที่จะร่วมรับฟังการแถลงยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ยุทธศาสตร์ทหารนะคะ ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันนะคะแล้วก็ได้มีการกล่าวถึงยุทธศาสตร์ชาติในด้านต่างๆด้วยโดยกล่าวตอนหนึ่งค่ะถึงปัญหาตอนนี้เลยเนี่ยนะคะที่เป็นปัญหาวิกฤตเลยทีเดียวก็คือในเรื่องของยางพารานั่นเองค่ะในประเด็นนี้นะคะนายกประยุทธ์ค่ะก็บอกว่าเราก็แก้ปัญหาทั้งระบบอยู่แต่ไม่รู้เกษตรกรจะใจเย็นพอหรือไม่ จะขอราคายางที่ เก้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาท ขอถามว่าตอนนี้เราขายได้แค่ หกสิบบาท เจ็ดสิบบาท และจะ ไปขายให้ใครในโลกนี้สนับสนุนปลูกยางพารากันอย่างเนี้ยคงต้องไปขายที่ดาวอังคารแล้ว
หืม
ไปขายที่ดาวอังคารนะคะ
แล้วจะนั่งเครื่องอะไรไป
นั่งจรวดนั่งจรวดไปบริษัทนาซาค่ะ แล้วก็ไม่รู้เป็นความคิดของใครดังนั้นเราต้องใช้วิธีการลดต้นทุนการผลิตบ้างราคายางจะขึ้นหรือลงเนี่ยอยู่ที่นายทุนใครที่เป็นเศรษฐีก็มาช่วยรัฐบาลดูแลใครเป็นเศรษฐีเนี่ยมาช่วยรัฐบาลดูแลหน่อยนะคะ
ค่ะ
มาช่วยช่วยกันซื้อหน่อยนะมาซื้อของเอาไปขาย
เศรษฐีบอกภาระภาษีก็เต็มกระบาลแล้ว <laughs> มารับภาระยางอีกนะ
ได้ไม่ได้เป็นเศรษฐีรวยแล้วเนี่ยรวยมีเงินคนรวยต้องมาช่วยทำอะไรให้
นี่ไง
อ๋อ
ประเทศชาติ
นโยบายลดความเหลื่อมล้ำไง
ใช่อ่ะ
เออคนรวยก็ต้องมาช่วยกันหน่อย
ช่วยคนจนอันนี้ถูกเลยนะคะก็ บอกว่ามาช่วยกระตุ้นสินค้าที่ตกต่ำให้ขึ้นมาได้วันนี้บริษัทต่างๆเข้ามาก็พยายามบอกให้ซื้อยางทำถุงมือยางทำถนนยางซึ่งความจริงเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเพราะมันแพง เรื่องนี้เนี่ย
ไม่แต่ว่าแพงแต่อายุการใช้งานมากกว่านะคะ
นายกบอกไม่คุ้ม
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ มันไม่คุ้มค่ะมันแพงเข้าใจไหมคะ
โอเคค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมีหลายคนเสนอว่าทำไมไม่ไปทำนู่นทำนี่แต่อยากบอกว่าถ้าเข้ามาทำแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเข้าใจไหมคะ
เออ
ไปฟังค่ะนายกประยุทธ์ค่ะเรื่องการค้าขายยางเนี่ยค่ะลองไปฟังเสียงนะคะ
เออ
และ ผมพูดเสมอว่าต้องมีคนได้และมีคนเสียคนได้ก็ควรจะเป็นคนรายได้น้อยคนเสียคนมีรายได้มากนะครับมันจะได้เกิดความเป็นธรรมชอบธรรมลดความเหลื่อมล้ำและภาษาคำนี้พูดมาตลอดลดความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำแล้วทำยังไงทำไงก็ต้องไปซื้อรถคันแรก แล้วเป็นไงเป็นไงเนี่ยใช้หนี้อยู่เนี่ยทำไง ไม่รู้ไม่รู้ใครคิด นะ ข้าวเพิ่มมีปัญหาหมดอะนะ วันนี้จะขอราคายางเก้าสิบบาทร้อยบาทผมถามแล้วขายได้อะไรขายได้หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทไม่เกินนะแล้วมันจะไปขายใครในโลกนี้ผมไม่เข้าใจ บางคนก็บอกไอ้ง่ายๆเอางี้เงี้ยอย่างนั้นนะทำไมไม่ทำโน่นทำไมไม่นี่พอเข้ามาทำแล้วจะรู้ว่ามันไม่ยากไม่ง่ายเหมือนที่พูดหรอกพูดมันง่ายทุกอย่างทำได้หมด สิ่งวันนี้อยากให้ทำคือถุงนอกจากนั้นก็เป็นที่นอนยาง วันนี้ซื้อที่นอนยางเท่าไหร่สองสามหมื่นใช่ไหมอันหนึ่งเนี่ยทำไมไม่มาทำนะยางพาราเรามีอยู่เยอะในประเทศนะครับแล้วก็ปลูกเข้าไปเดี๋ยวสั่งปลูกยางอีกสิวันหน้าก็ไปขายโน่นบางดาวพานนะ ขายไปตรงนี้ไม่พอแล้วโลกไม่พอซื้อแล้ว นะวันนี้เราต้องพัฒนาใหม่โน่นไปดาวอังคารคิดไว้อย่างนั้นแล้วกันวันนี้เราต้องพัฒนาใหม่โน่นไปดาวอังคารคิดไว้อย่างนั้นแล้วกัน
เนี่ยค่ะสัจธรรมนะคะเหมือนที่เขาเรียกว่าถ้า ฝนตกบ้านใครหลังคาไม่รั่วก็ไม่รู้ว่าเดือดร้อนยังไงก็เหมือนที่ได้บอกอะค่ะพอมาทำจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก
ค่ะ
การหาราคายางคือถ้าจะว่ากันไปตามเนื้อความเป็นจริงแล้วเนี่ยราคายางเนี่ยอยู่ที่ตลาดโลกคือถ้าตลาดเนี่ยมันรับซื้อเท่าไหร่บ้านเรามันก็ไม่สามารถที่จะแพงกว่าเขาได้
ค่ะ
หลายคนก็บอกโอ๊ยทำไมนายกปูไม่แก้อย่างนั้นอย่างนี้เก้าสิบบาทไม่เอาร้อยยี่สิบ
เออ
นี่ไงคะท่านนายกประยุทธ์ออกมาพิสูจน์เลยบอกว่าพูดกันน่ะง่ายแต่ตอนทำอ่ะมันยากอืม
พูดถึงจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าในทุกยุคทุกรัฐบาลสามภาคประชาชนที่เป็นฝ่ายออกมาเรียกร้องต่างๆเนี่ยสามารถทำความเข้าใจให้ได้แบบนี้นะในทุก
ค่ะ
อืม
ยุคทุกสมัยอาจจะใจเย็นๆหน่อยรอดูหน่อยแล้วก็พยายามเข้าใจว่ามันทำได้ไม่ง่ายอย่างที่พูดเหมือนที่นายกประยุทธ์พูดเนี่ยดิฉันว่าปัญหาม็อบปิดถนนเอานู่นเอานั่นมานี่มาเทเต็มถนนไปหมดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเข้าใจ แบบนี้ได้ในทุกยุคเออ
ถูกต้อง
เออใน ท่ามกลางสถานการณ์ที่เอาละสินค้าราคาเกษตรอย่างยางพาราหรือว่าข้าวตกต่ำเนี่ยเพื่อนหันไปดูข่าวต่างประเทศประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาได้มีการจัดเทศกาลป่ามะเขือเทศเพราะว่าราคามะเขือเทศที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยตกต่ำมากเกิดจากการคว่ำบาตรของทางรัสเซีย
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ผู้ประกอบการเขาก็ช่วยกันซื้อนะแล้วก็จัดเป็นเทศกาลขึ้นมาไม่ใช่ว่าอ่ะนึกนึกออกเราอาจจะรู้สึกว่าคือเมืองเราเนี่ยเป็นเมืองเหมือนแบบครัวไทยไปครัวโลกอะไรเนี้ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินแล้วก็มีความเชื่อเรื่องว่าอย่ากินทิ้งกินขว้างอะไรแบบนี้แต่ลองนึกว่าเวลาที่สินค้าตกต่ำจริงๆเนี่ยพี่น้องเกษตรก็เอามาเท
ค่ะ
แบบเพื่อประท้วงเนี่ยก็ก็หลาย หลายหลายอย่างอยู่เหมือนกันที่เป็นข่าว
ลำไยเอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
่ยแต่ลำไยเห็นบ่อย
อืมเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นฝากฝากไปถึงแล้วกันนะคะว่าเอาล่ะใครที่มีหัวคิดทางด้านแคมเปญต่างๆอ่ายางพาราหรืออะไรเนี่ยที่มันตกต่ำอยู่ในขณะนี้เนี่ยพอจะจัดเป็นเทศกาลเป็นคาร์นิวัลอะไรนี่ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยด้วย
เป็น activity ขึ้นมา
อย่างเออสงกรานต์อย่างเงี้ยเราฉีดน้ำเล่นกันอย่างเงี้ยหลายๆประเทศอย่างสิงคโปร์เขาก็เอาไปเลียนแบบเหมือนกันนะ
หรือไม่ก็ตั้งเป็นทุนไหมคะหรือว่าทำเป็นโครงการเพื่อที่จะให้นักวิจัย
อืม
ตั้งแต่รุ่นเด็กเยาวชน
ค่ะ
ระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีหรือ นักวิจัยที่เป็นตัวจริงเลยเนี่ย
ค่ะ
ตั้งเงินรางวัลขึ้นมาเลย บอกถ้าใครสามารถที่จะนำยาผลิตภัณฑ์น้ำยางพาราไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะส่งออกหรือขายในประเทศได้แล้วสร้างสรรค์ถือเป็นสินค้าที่ใช้เปลืองเพราะว่าพอใช้หมดไปมันจะเกิดการใช้ซ้ำใช้อีกใช้อีกมันก็จะหมดไปใช่ไหมคะจะได้รับรางวัลดิฉันว่าก็น่าดีเหมือนกันนะคือเหมือนส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้มันออกสู่ตลาดคือไม่ให้มันย่ำอยู่กับที่อะค่ะบ้านเราเนี่ยถ้าสังเกตกันดีๆนะทำอะไรก็จะทำตามแบบแผนเดิมๆไม่ได้มีการต่อยอดคือส่งออกก็ส่งออกแผ่นยางดิบก็แผ่นยางดิบน้ำยางดิบก็น้ำยางดิบขี่ยางก็ขี่ยาง
เออ เดิม น้ำยาง ไม่แปรรูปไปเป็นรูปแบบอื่นบ้างเลยเนี่ยนะคะ
นั่นแหละ เออนั่นแหละก็ก็ว่ากันไปนะคะคือจริงๆเนี่ยมันมีทางออกหลายอย่างอย่างที่ว่ากันถ้าเอาไปทำถนนถ้าคิดว่าลงทุนเยอะไปแล้วการใช้งานทางส่วนของการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่ามันใช้งานได้เยอะได้นานกว่าแต่นายกประยุทธ์บอกว่าไม่ครูอ่าลองคิดดูทางอื่นมันอาจจะมีทางอื่นที่ช่วยดึงยางออกจากตลาดได้แล้วมันจะทำให้ราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นและในอีกส่วนหนึ่งอันนี้คือความเป็นจริงนะคะเกษตรกรก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเป็นไปด้วยว่าราคาตอนนี้มันตกต่ำก็ต้องตกต่ำหรือมันเราต้องคิดไหมว่า ถ้าอย่างนั้นก็ยังไม่ไม่กรีดไหม
อืม
หรือถ้าไม่กรีดค่าใช้จ่ายมันจะมีแบบไหนยังไงก็ก็คุยกัน
เออ
นะคะไม่ต้องไปถึงดาวอังคารหรอกจริง
ต้องนำมา
ขอบคุณขอบคุณเสียงจากมติชนนะคะ
มันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ก็ไปดาวอังคารเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้จริง นะคะเราอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงก็แก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดซะจะดีกว่าอย่างที่คุณอรุโณทัยก็ได้บอกไปก็คือบ้านเมืองเราเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยก็มีกระทรวงหลากหลายกระทรวงที่คอยสนับสนุนอยู่แล้วอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แบบนี้คือคอยที่จะ
ค่ะ
support พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเองเนี่ยเราที่มีความรู้นะคะอย่ามีความรู้นำไปก๊อปปี้อย่างเดียวนะคะนำคิดมาต่อยอดพัฒนาอาชีพของเราจะดีที่สุดนะคะทีนี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการหารือกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยางพารานะคะให้เร่งแก้ปัญหายางทั้งระบบชงมาตรการในการช่วยเหลืออุตสาหกรรมยางพารานะคะเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะคะให้เร่งแก้ไขภายในสองสัปดาห์ค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังการหารือกับนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ประธานสภาการยางแห่งประเทศไทยและผู้ประกอบการยางพาราถึงแนวทางในการแก้ปัญหายางพาราทั้งระบบนะคะว่า ในวันนี้ทางผู้ประกอบการทั้งอุตสาหกรรมยางพาราก็ได้มีการมาหารือในการเร่งแก้ปัญหายางพารานะคะซึ่งจากการพูดคุยก็ได้มีการให้แนวทางไปว่าจะแก้ไขปัญหายางทั้งระบบอย่างไร โดยการให้ส่วนราชการนั้นนำไปนำยางพารานะคะไปแปรรูปใช้เพื่อระบายสต็อกยางที่มีอยู่รวมทั้งการดูการซื้อขายที่แท้จริงเพื่อหยุดดีมานเทียมหรือว่าการหยุดการซื้อขายล่วงหน้ามาซื้อขายจริงซึ่งจะได้ราคาที่แท้จริงการพูดคุยเมื่อวานนี้นะคะก็ไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องราคายางพาราที่ตกต่ำเพราะเชื่อว่าหากทางภาครัฐสามารถที่จะนำยางที่มีอยู่ไปแปรรูปหรือนำไปใช้มากขึ้นก็จะลดสต็อกไปได้และราคายางจะปรับตัวขึ้นมาเองนะคะฟังเสียงของคุณปิติพงศ์ค่ะ
เราคงจะต้องหาวิธีที่จะให้ ยางพาราที่อยู่ ค้างคากันอยู่ในประเทศเนี้ยใช้ในประเทศให้หมดโดยเร็ว นะครับ ซึ่งก็หมายความว่า รัฐบาลเนี่ยต้องเอายางพาราไปใช้ ในกิจการของรัฐนะฮะไม่ใช่รัฐบาลไปผลิตเองนะ เอาของที่ผลิตออกมาเนี่ยเตรียมสำหรับฤดูกาลปีหน้าด้วยเอาผลิตเพื่อใช้ในกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโยธาถนนน้ำหรืออะไรต่างๆซึ่งมันง่ายอ่ะ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาสามารถจะผลิตให้รัฐบาลได้นะครับ
นอกจากนี้นะคะก็เตรียมที่จะนำผลการหารือในเมื่อวานนี้นะคะไปรายงานกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายยางแห่งชาติโดยมีแนวทางที่เตรียมเสนอที่